สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่าน Hello my friend ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแอด Sribal 193 คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ การทำบุญหมู่บ้านนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ประเพณีของไทยการทำบุญหมู่บ้านเป็นประเพณีใหญ่ที่ยึดถือกันมาหลายสมัยค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ไม่ว่า คนไทยจะไปอยู่แห่งหนตำบลใดนะคะ ต้องรู้จักประเพณีทำบุญบ้านทำบุญหมู่บ้าน แล้วก็ ทำบุญ เขาเรียกทำบุญศาลพระภูมิทำบุญ ศาลตาศาลยายศาลพระภูมิที่เป็นเอกลักษณ์ของประจำหมู่บ้านของเรานะคะ ทุกที่จะต้องมีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ โดยเฉพาะวันนี้นะคะ หมู่บ้านพัชชา ก็ได้มีประเพณีนี้ขึ้นนะคะ ประเพณีทำบุญประจำปี ประเพณีทำบุญหมู่บ้านพัชชา ที่เทพารักษ์ของเรานะคะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ เช้าๆก็จะได้เชิญพราหมณ์ มาทำพิธี เกี่ยวกับ ศาสนาพราหมณ์ เกี่ยวกับเจ้าที่เจ้าทางนะคะ เกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์ค่ะ ตอนเช้าๆนี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ตอนเช้าๆจะมีประเพณีพิธีกรรมทางศาสนาพราหมณ์ เชิญพราหมณ์มา ทำพิธี ให้ชาวบ้านได้เคารพนับถือได้ศักดิ์สิทธิ์นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ การเคารพนับถือเจ้าที่เจ้าทางศาลตาศาลยายเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ปกป้องคุ้มครองหมู่บ้าน นี่ค่ะ แล้วก็มีการบวงสรวงกลางแจ้งนะคะ การบวงสรวงกลางแจ้งคือการบวงสรวงสัมภเวสีผีไม่มีญาติพี่น้องนะคะ พี่ๆเพื่อนๆก็จะบวงสรวงกันกลางแจ้งแบบนี้นะคะ อาหารหวานอาหารคาว แล้วก็ มีน้ำปานะพี่ๆเพื่อนๆรู้กันนะคะว่าน้ำปานะคืออะไรนะคะนี่ค่ะ ชาวบ้านก็หลั่งไหลกันมาทำบุญนะคะ1 ปีมี1 ครั้งคือทำบุญ ประเพณีทำบุญหมู่บ้านนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ในหมู่บ้านพัชชามีกัน3 ซอยนะคะ มีกัน4 ซอยค่ะขออภัยค่ะพูดผิดค่ะ มีกัน4 ซอยนะคะ ชาวบ้านก็รวมตัวกันมาทำบุญ แล้วอีกอย่างหนึ่งเพื่อความสามัคคีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆพอชาวบ้านได้มารวมตัวทำบุญกันก็เกิดความสามัคคีในหมู่บ้านนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ บางที วันธรรมดาชาวบ้านอาจจะ ไปทำงานกันนะคะ แต่ว่าที่นี่เขาเลือกเอาเป็นวันหยุดนะคะ วันที่ 26 พฤษภาคม พ.ศ.
2567 ค่ะ หรือว่าพศของสากลก็ 2024 นะคะ พี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะ พิธีทาง พราหมณ์ตอนเช้าบวงสรวงเจ้าที่เจ้าทาง ศาลปู่ศาลย่าก็ได้เรียบร้อยเสร็จสิ้นแล้วนะคะเขาก็เรียกชาวบ้านเอามากราบมาไหว้มาขอพร ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาทุกบ้านทุกหลังคาเรือน ทุกครอบครัวให้มีความสุขนี่ก็เป็นอาหารหวานข้าวมีธูปมีเทียนมาปักบูชานะคะนี่ค่ะขนุนก็คือให้บุญหนุนนำมีทองหยิบทองหยอดมีผลไม้มากมายนะคะที่เป็นมงคลที่ชื่อเป็นมงคลนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะชาวบ้านก็พากันมาเข้ามากราบไหว้ขอพรแล้วก็ตอน ใกล้10 โมงนะคะก็ได้นิมนต์พระมา9รูปนะคะพี่ๆเพื่อนๆ9รูปหรือ9องค์พี่ศรีก็ไม่ค่อยชำนาญนะคะแต่พี่ศรีก็เป็นคนพุทธนะคะ มาเทศนะคะมา ทำบุญขอพร มาถวายภัตตาหารเพลนะคะแก่พระสงฆ์นะคะพี่ๆเพื่อนๆชาวบ้านก็รวมตัวกันมาทำบุญแบบนี้ค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะ นำพระมา9รูปนะคะนิมนต์พระมา9รูป มาให้ศีลให้พร แก่ชาวบ้านนะคะชาวบ้านก็มีความสุขกันนะคะพี่ๆเพื่อนๆนั่งฟัง เทศนากันไป ทำบุญนะคะการทำบุญเป็นการอะไรที่เบิกบานใจนะคะโดยเฉพาะพี่ศรีนะคะมองไปทางไหนก็โอ้โหผู้คนก็ที่ไม่เคยรู้จักที่ไม่เคยมักคุ้นก็มารู้จักมักคุ้นนะคะนี่ค่ะมีอาหาร มีภัตตาหารนะคะนี่ค่ะอาหารหวานข้าวไม่ว่าจะเป็น ผลหมากรากไม้นะคะที่ชาวบ้านเอามาช่วยกัน ทำบุญในครั้งนี้นะคะพี่ๆเพื่อนๆเห็นไหมคะการรวมตัวคือความสามัคคีในหมู่บ้าน พระ พุทธศาสนาจะยั่งยืนก็ประชาชนชาวบ้านเกิดการรวมตัว มาไหว้มาสามากราบมาไหว้กันนะคะพี่ๆเพื่อนๆบำรุงรักษาศาสนากันต่อไปนะคะ เราคือศาสนาพุทธนะคะ ไม่ว่าศาสนาพุทธหรือศาสนาพราหมณ์หรือศาสนาคริสต์นะคะ มารวมตัวกันได้ค่ะพี่ๆเพื่อนๆศาสนาไหนก็สอนให้คนเป็นคนดีให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ให้ทุกครอบครัวมีความสุขค่ะนี่ค่ะพอพระท่าน ให้ศีลให้พรอะไรเสร็จก็ได้เวลาฉันอาหารนะคะ 11 โมง ฉันเพลนนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะก็ผลไม้รากไม้ข้าวปลาอาหารหวานข้าวเพียบพร้อมทุกอย่างนะคะพี่ๆเพื่อนๆก็ประเคนกันไปจะได้เวลา พระฉันอาหารฉันเพลนแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆชาวบ้านก็ดีใจอาหารที่นำมานั่งมองกันอุ้ยพระจะฉันของฉันไหมพระจะฉันถ้วยไหนที่จริงที่ อาหารที่ชาวบ้านเอามานะคะ เขาก็จัดให้พระทุกรูปได้ฉันค่ะพี่ๆเพื่อนๆชาวบ้านก็ดีใจพระก็ยิ้มแย้มแจ่มใส เห็นไหมคะชาวบ้านมองไปก็เบิกบานใจค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่เป็นความสุขของคนในหมู่บ้านพัชชานะคะเสร็จแล้วก็เสวนาสนเสเฮฮากันแล้วก็มีการพบปะของผู้นำหมู่บ้านนะคะพี่ๆเพื่อนๆชาวบ้านก็ปรบมือดีใจมีผู้นำมาร่วมงานนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่คือหมู่บ้านพัชชาหมู่หนึ่ง ตำบลเทพารักษ์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะพี่ๆเพื่อนๆได้เวลาฉันเสร็จแล้วก็ให้ศีลให้พรเบิกบานใจแล้วชาวบ้านก็จะกินต่อนะคะพี่ๆเพื่อนๆพอพระฉันแล้วพระกลับแล้วก็ชาวบ้านก็ต้องกินที่เหลือจากพระที่เอามาถวายพระนะคะพี่ๆเพื่อนๆเห็นไหมความสุขความสามัคคีเกิดในหมู่บ้านจริงๆค่ะมองซ้ายมองขวาอ้าวคนนั้นอยู่ซอยนั้นคนนั้นอยู่ซอยนี้ทุกคนก็มีความสุขกันค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะนี่คือการบวงสรวงเห็นไหมอันนี้ของศาสนาพราหมณ์พี่ๆเพื่อนๆศาสนาไหนก็ทำให้คนมีความสุขทั้งนั้นเลยล่ะค่ะพี่ๆเพื่อนๆมีบายสีมีทุกอย่าง นี่ก็ศาสนาพุทธก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งเห็นไหม ทุกศาสนาอยู่ร่วมกันได้ค่ะพี่ๆเพื่อนๆเห็นไหมชาวบ้านกราบไหว้รับศีลรับพรต่างคนต่างมีความสุขสงบเงียบรับศีลรับพร เห็นหน้ากันก็เสวนากันไปเธออยู่ซอยไหนฉันอยู่ซอยนั้นฉันอยู่ซอยนี้ ก็ได้เห็นคนในซอยแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆสำหรับ การทำบุญในวันนี้พี่ศรีไม่เคยเจอใครก็มาเจอกันวันนี้ละค่ะพี่ๆเพื่อนๆเห็นไหมล่ะค่ะพี่ๆเพื่อนๆได้เวลาฉันอาหาร ทุกคนก็มาประเคนอาหารให้พระได้ฉันกัน นี่คือการรวมตัวความสามัคคีเกิดขึ้นจริงๆนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ที่พี่ศรีมานำเสนอในครั้งนี้ก็อยากให้พี่ๆเพื่อนๆได้รู้ว่าประเพณีการทำบุญบ้านการทำบุญหมู่บ้านการทำบุญ การบวงสรวงศาลพระภูมิสองศาสนาอยู่ร่วมกันได้การบวงสรวงศาลพระภูมิก็คือศาสนาพราหมณ์นะคะพี่ๆเพื่อนๆสองศาสนาก็ร่วมตัวอยู่ด้วยกันได้พี่ๆเพื่อนๆไม่มีอะไรที่จะมากั้นขวาง ศาสนากันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันในการนับถือศาสนา ทุกศาสนาสอนคนให้เป็นคนดีค่ะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้ จงมีแต่ความสุขนะคะ นี่ค่ะชาวบ้าน เสวนา กับ ผู้นำชุมชนผู้นำชาวบ้าน แล้วก็ มาทำความรู้จักบางคนก็ยังไม่เคยเห็นนี่ค่ะปิดท้ายด้วย พระอาจารย์พรหมน้ำมนต์ขอ <laughs> ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ศรีได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย